เกินใจจะอดทน โค้ชลูกยางเกาหลีใต้เขวี้ยง ไอแพด ทิ้งลูกทีมฟอร์มแย่แพ้รวด กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับพฤติกรรมของเซซ่า เอนันเดส กอนซาเลส โค้ชทีม volleyball หญิงทีมชาติเกาหลีใต้ในการแข่งขันศึกลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สอง โดยในช่วงเซตสองของเกมที่นักตบสาวแดนโสมพ่ายให้กับโครเอเชียกล้องถ่ายทอดสดดันไปจับภาพของเทรนเนอร์วัย สี่สิบหก ปีที่ระเบิดอารมณ์หลังไม่พอใจลูกทีมที่ไม่สามารถทำแต้มได้จนสุดท้ายเป็นฝ่ายแพ้อีก ซึ่งโค้ชชาวสเปนวัย สี่สิบหก ปีถึงกับโมโหเป็นอย่างมากที่ลูกทีมไม่สามารถเล่นได้ตามแผนที่วางไว้ก่อนที่สุดท้ายเจ้าตัวก็ระบายอารมณ์ด้วยการขว้าง ไอแพด ที่ใช้ในการวางแผนและแก้เกมลงที่ซุ้มม้านั่งข้างสนาม งานนี้ทำให้แฟนลูกยางบางส่วนในโลกออนไลน์ต่างแสดงความเห็นใจเซซ่า เอนันเดส กอนซาเลส เนื่องจากผลงานของทัพนักตบเกาหลีใต้ในการแข่งขันปีนี้ย่ำแย่อย่างมากผ่านไปแล้ว เจ็ด เกมแพ้ทั้งหมดและยังไม่สามารถคว้าเซตจากคู่แข่งได้เลยจนอันดับโลกหล่นไปอยู่ที่ สามสิบสาม ของโลกแล้ว